はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรม Super Genesis Festival 25 หรือก็คือกิจกรรมฉลองครบรอบ 4.5 ปี New Genesis นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 4 ของตัวกิจกรรมกันแล้วนะก็สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเยอะแต่ว่ามันจะมีการประกาศตัวกิจกรรมในช่วงครึ่งหลังมารอเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีทั้งเรื่องของตัวบูธอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะก็เลยอยากจะมาพูดกันในอัปเดตกันในคลิปนี้นั่นเองนะครับก็เลยเรื่องเกี่ยวกับตัว task สำหรับตัว task หรือก็คืองานต่างๆนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่มีอะไรใหม่นะแต่ก็ยังมีบางส่วนที่มันจะสืบเนื่องต่อกันมาจากทั้งสัปดาห์ก่อนๆกันด้วยก็อย่างเช่นการลงตัว Limited Quest นะครับวันละ1ครั้งซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น Limited Quest ตัวใหม่ที่เป็นการต้อนรับปีใหม่กันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะยังมีเซตงานที่ให้ทำการรับตัวเหรียญ Reward Box กันเหมือนเดิมนะครับเหรียญ Reward Box เนี่ยมันจะยาวไปจนถึงวันที่ 7 มกราคม 2026 นะครับก็ยังสามารถมาทำการเก็บกันได้ก็คือเป็นการล็อกอินประจำวัน 1 ครั้งแล้วก็มีการเล่นตัว Urgent Quest เนี่ยของตัวบอสรูเทอร์อย่างน้อยๆสัก 2 ครั้งต่อวันก็สามารถผ่านงานกันได้แล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยทั้งตัว Weekly ตัว Limited เนี่ยก็ยังคงมีกันเหมือนเดิมต่อไปกันนะครับซึ่งสำหรับในสัปดาห์ที่ 4 ที่แบบเป็นไฮไลท์ในครั้งเนี่ยก็คือจะเป็นตัวตู้กาชาฟรีนะครับก็จากครั้งก่อนเนี่ยมันจะเป็นตู้กาชา SG ใช่ไหมครับแต่ว่าในครั้งนี้ได้เปลี่ยนจากตัวตู้ SG เป็นตู้ AC ก็คือของในตัวตู้กาชาอันนี้นะครับจะเป็นของแบบว่าเป็นแบบในเชิง AC แบบว่าเป็นของเก่าๆบ้างนะครับส่วนใหญ่เป็นของเก่านะแบบว่าเป็นพวกแบบทรงผมตัวชุดเครื่องต่างๆที่เราก็สามารถมาตามหาของเก่าๆกันได้นะครับแล้วก็สำหรับไฮไลท์ของใหม่เนี่ยก็จะแบบเป็นพวกตัว build part นะครับเป็น build part ที่เป็นเหล่าตัวละครจากฝั่งของ PSO 2แล้วก็จะมีสีนี้ด้วยนั่นก็คือจะเป็นตัวเอ็นเปแลปปี้นะครับก็คือมันจะเป็นตัวนุยกุรุมิก็คือเป็นตุ๊กตาบนหัวแล้วก็จะมีส่วนของหน้ากากที่เป็นการใส่ทั้งหน้ากันแบบนี้กันด้วยนะครับก็เป็น ของที่เป็นไฮไลท์อันใหม่ที่อยู่ในตัวตู้กาชาฟรีตู้นี้นะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นตู้แบบฟรีที่ มันจะมีตู้แยกกันด้วยก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีอีกตู้หนึ่งที่เราเสียแต้ม AC เนี่ยในการเปิดแล้วก็มีแบบฟรีกันด้วยนะครับซึ่งแบบฟรีเนี่ยทุกคนสามารถสุ่มได้วันละ10 โลแล้วก็จะมีตัวสูงสุดเนี่ยอยู่ที่100 โลนะครับก็คือล็อกอินมา10 วันเปิด10 วันเนี่ยก็เปิดได้ครบกันแล้วแต่ว่าตัวตู้นี้นะครับมันจะอยู่จนถึงแค่วันที่ 7 มกรานะก็คือจบพร้อมกับตัว Reward Box ของตัวรูเทอร์กันเลยนะครับก็อย่าลืมมาทำการเปิดแบบนี้กันด้วย จะดึงไหนดูซิมีของแบบเป็นไฮไลท์รอบนี้หรือเปล่าหรือว่าอ๋อมีแฮะ <laughs> กำลังจะบอกว่าจะเกลือหมด เอ้า มีของใหม่มาด้วยนี่ก็คือจะเป็นตัวเอ็นเปที่แบบเป็นหน้ากากที่ใส่ทั้งหัวนั่นเองนะครับ ก็ถากว่าโชคดีอย่างนั้นแบบเนี้ยก็คือจะได้ของใหม่ๆที่แบบเป็นของ limited ที่เพิ่มเข้ามาในตัวตู้กาชาในครั้งนี้นะครับตรงนี้ก็ทำการกดใช้งานให้หมดไปเลยเท่านี้ก็ถือว่าสุ่มของวันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็วันต่อไปเนี่ยก็สามารถทำการสุ่มกันต่อไปได้จนกว่าจะครบทั้งหมด100 roll กันได้เลยประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นตัวตู้กาชาฟรี แล้วก็ถัดมานะครับ มันจะเป็นตัวตู้ Treasure Scratch Volume ต่อไป แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่มา ก็คือเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือวันที่ 31 เวลา 10 โมงเช้าเลยนะ ก็คือจะมีการเพิ่มตัวตู้ Treasure Scratch ที่เป็นตู้ระดับต่อไปก็คือเป็น volume ที่ 13 กันต่อไปก็สามารถมาทำการเล่นตัว quest เก็บตัวบัตรเนี่ยมาเปิดกันได้ต่อกันไปด้วยเลยนะครับแล้วก็อย่างถัดมาก็จะเป็นการประกาศตาราง Urgent Quest นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมไปตลอด 2 สัปดาห์ จะมีการประกาศตาราง Urgent Quest ที่หน้าเว็บไซต์หลักของตัวเกมกันเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 24 แล้วก็จะไปจบในวันที่ 7 มกราคม 2026 นะครับ ก็จะมีการประกาศ Urgent Quest แบบนี้
緊急連絡だ。ダークファルスの活動再開予兆を確認した。迎撃作戦の準備を進めている。出撃の準備をお願いしたい。
นี่ก็จะเป็นตัว Urgent Quest ที่มาตามตารางนั่นเองนะครับ ก็คือตอนนี้ทั้งฝั่งของโซญี่ปุ่นกับกบอจะมีการประกาศตาราง Urgent Quest ตลอดทั้ง 2 สัปดาห์กันเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2025 แล้วก็จะไปจบในวันที่ 7 มกราคม 2026 นะครับ ก็สามารถไปใช้ตารางที่ในหน้าเว็บไซต์กันได้ แล้วก็ตัว Urgent Quest ที่มากันในแบบนี้นะครับเราจะสามารถลงผ่านได้ 2 รอบเหมือนเดิม
緊急連絡だ。ダークファルスの活動再開予兆を確認した。
เพราะฉะนั้นมันก็จะผ่านเงื่อนไขของตัวงานนะครับว่าให้ทำการลงตัว Urgent Quest ของตัวบอสลูเทอร์เนี่ยให้ได้
迎撃作戦の準備を進めている。出撃の準備をお願いしたい。
2 ครั้งต่อวันนะ ก็จะสามารถทำผ่านได้ในการมาของ Urgent Quest แค่ครั้งเดียวประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวตาราง Urgent Quest แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัว boost นะครับสำหรับตัว boost นะครับก็คือจะมีการเพิ่มแบบทั้งแบบ EXP Rare Drop Preset อะไรพวกเนี้ยซึ่งจะมีกันในช่วงอะไรนะวัน PSO2 Day ก่อนก็คือวัน PSO2 Day ของวันที่ 1 2 กับ 3 มกราคมนะครับก็มีการ boost ให้กับทุกคนกันเลยทั้ง XP แล้วก็ Rare Drop ใช่ไหมแล้วก็ถัดมานะครับก็คือจะเป็นวันที่ 31 ธันวาคม วันที่ 31 ธันวาคม 2025 เวลา 10 โมงนะครับแล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่ 7 มกราคมนะครับก็คือเป็นการฉลองปีใหม่ตลอดทั้งสัปดาห์แรกของตัวปีใหม่กันเลยนะ จะมีการบวก rare drop นะครับ 150% แล้วก็ preset 50% เนี่ยให้กับผู้เล่นทุกคนและมีผลกับทุก quest กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะฟาร์มของในช่วงปีใหม่เนี่ยก็เป็นช่วงที่น่ามาฟาร์มแบบมากๆกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีการใช้งานพรีเมียมก็จะมีการบวก drop เนี่ยเพิ่มเติมจากปกติไปอีก 50% แล้วก็มี preset อีก 100% กันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ปีใหม่ที่มีการบวก boost กันอย่างเต็มที่กันเลยนะครับ ก็อย่าลืมเข้าเกมมาฟาร์มกันด้วยกันแล้วกันแล้วนะ แล้วก็นอกจากนี้ในวันที่ 1 มกราคม 2026 นะครับ ก็จะมีการแจกแผ่นเพลงกันด้วย มันจะเป็นตัวแผ่น Music Disc นะครับ ที่จะเป็น The Whole New World ที่แบบเป็นการฉลองครบรอบ 25 ปีซีรีส์ Phantasy Star Online นั่นเองนะครับ ก็สามารถทำการล็อกอินเข้ามาในเกม แล้วก็รับได้ในช่วงสัปดาห์แรกของตัวปีใหม่กันได้เลยนะครับ โอเค และนี่ก็เป็นรายละเอียดของกิจกรรมฉลองครบรอบ 4.5 ปีในสัปดาห์ที่ 4 นั่นเองนะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเยอะ มันจะมีแค่ตัวตู้กาชาที่เป็นแบบทำการสุ่มฟรีแบบเป็นของตัวตู้ AC เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นการบอกถึงตัวบูธที่จะมาในสัปดาห์ต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับตัวร้านค้าของกิจกรรมเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมกันเลยนะครับมาคุยกับชิโตเรใช่ไหมซึ่งราคาตรงนี้นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาจากสดากรเพราะว่าสดากรเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตร้านค้าไปแล้วทีหนึ่งนะครับ ก็สามารถย้อนกลับดูรายละเอียดในสดากรกันได้ แล้วก็เดี๋ยวในตอนปีใหม่ก็คือเมื่อเข้าสู่วันที่ 1 ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยน NPC แล้วก็จะเป็นกิจกรรมช่วงต่อไปก็คือตัวแต้มนะครับ มันจะเริ่มนับในอีกครึ่งหลังกันนะ คือตรงเนี้ยมันเป็นการฉลองครบรอบในตอนช่วงครึ่งแรก แล้วก็เดี๋ยวในตอนปีใหม่ปุ๊บก็จะนับว่าเป็นช่วงครึ่งหลังแล้วก็แต้มเนี่ยมันจะไม่ส่งต่อไปนะ ก็อย่าลืมทำการเคลียร์แต้มให้เรียบร้อยก่อนที่จะจบกิจกรรมกันด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวซาลอนซาลอนอันนี้ก็ยังคงยาวๆไปตลอดเลยนะครับ ก็คือมันจะทำการปรับแต่งตัวละครเนี่ยได้ฟรีๆตลอดทั้งกิจกรรมยาวไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2026 กันเลยนะครับ ส่วนตัวบูธของการทำของเนี่ยก็ได้จบลงไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นการประกาศมาเลยว่ารอบ 2 จะมีหรือเปล่าก็รอดูกิจกรรมต่อไปกันแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่มาอัปเดตกันในคลิป part นี้นะครับ ก็หลักๆจะเป็นตัวตู้กาชาและเนอร์ที่เหลือก็จะเป็นตัวบูธที่เน้นหนักไปตอนในช่วงปีใหม่ก็อย่าลืมมาฟาร์มของกันด้วยกันแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน